ดูท่าทีแล้วครั้งนี้ NVIDIA จะลุยตลาดกับ GeForce RTX ห้าสิบ ครบทุก segment เลยนะครับ โดยตอนนี้เปิดตัวมาแล้ว ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti และก็ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ธรรมดา เหลืออยู่แค่ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti และก็ ห้าศูนย์หกศูนย์ ธรรมดา และก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมาด้วยนะครับว่าจะมี ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เข้ามาอีก ปกติแล้วเนี่ยไอตัว ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยมันจะอยู่แค่ในส่วนของฝั่งโน้ตบุ๊กที่เราคาดการไว้ แต่ว่าเหมือนว่าตอนนี้มันจะเป็นจริงในส่วนของการ์ดเดสก์ท็อปแล้วด้วยเช่นกันนะครับ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ฮะเราได้เห็นแผนการเปิดตัวที่เป็นข่าวลือของ GeForce RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แล้วจะมีขนาด วี แรม ให้เลือกอยู่ สอง แบบก็คือ สิบหก กิก กับ แปด กิกะไบต์ ส่วนวันนี้ฮะเรามีข่าวสำหรับรุ่นประหยัดลงมากว่านั้นอีกฮะก็คือตัว RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ RTX ห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ข้อมูลนี้มาทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ซี ซี เอฟ Tech นะครับเขาออกมาบอกว่า ห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยจะใช้ พี ซี บี รหัส พี จี หนึ่งหกสอง เอส เค ยู สองห้า และจะมากับ Memory ขนาด แปด กิกะไบต์นะครับ โอ้โห ฟังแล้วเซ็งนะฮะ โดยจะมีการเปิดตัวอยู่ในช่วงประมาณเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ต้นเดือนครับจะเป็นในรุ่นของ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti เสร็จแล้วครึ่งเดือนหลังจะเป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ แปด กิกะไบต์มาตรฐานนะฮะ นอกนั้นแล้วครับยังมีข้อมูลของรุ่น RTX ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เข้ามาด้วยนะครับ ตามชื่อเลยครับ ไอ้ segment เนี่ยมันจะเป็นการ์ดของ entry level นะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องไม่สูง เพราะว่าตัว ห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยมีข่าวลือมาว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนครับว่าอาจจะอยู่ใน range ของ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ ก็น่าเป็นตัวเลือกที่ชนกับ Intel บี ห้าแปดศูนย์ นะครับ บี ห้าแปดศูนย์ เนี่ยจะว่าไปแล้วก็จัดว่าเป็นการ์ดในกลุ่มของ segment เริ่มต้นที่ค่อนข้างคุ้มค่านะ ให้ วี แรม มาโอเค ตัวการ์ดเองก็มีพลังดิบที่โอเคในระดับหนึ่ง ส่วน NVIDIA เนี่ยอาจจะไปเน้นในเรื่องของฟีเจอร์มากกว่ามั้ง เพราะว่าถ้าข่าวลือว่าไอ้ วี แรม แปด กิกเนี่ยเป็นจริง ก็จัดจะเป็นตัวเลขที่ดูแล้วไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่จะว่าไปแล้วรุ่น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยเราก็คงจะหวังอะไรกับมันมากไม่ได้นะครับ ส่วนอื่นนะครับในเรื่องของ Total Board Power เนี่ยก็บอกมาว่าอาจจะอยู่ใน range ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์บวกลบนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวเลขที่สูงอะไร แต่ถ้ามองแง่หนึ่งก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์เนี่ยหมายความว่ายังไงก็คงจะต้องต่อไฟเลี้ยงเพิ่มเติม พวกคอมเก่าๆที่แบบว่าหวังว่าจะแค่เสียบสล็อต พี ซี ไอ และกินไฟจาก พี ซี ไอ อย่างเดียวเนี่ย อันนี้ก็น่าจะหมดสิทธิ์นะครับ ใครอยากจะอัปเกรดก็คงจะต้องซื้อ power supply ใหม่ด้วยนั่นแหละฮะ